สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านบทความเก่าๆของดร.นิเวศน์นะคะ ระหว่างที่รอบทความฉบับใหม่ บทความนี้ดร.นิเวศน์เขียนไว้เมื่อปี ห้าเก้า หรือเมื่อ สี่ ปีมาแล้ว แต่เป็นบทความร่วมสมัย อ่านเมื่อไหร่ก็มีประโยชน์ มันเป็นบทความที่เราชอบมาก เพราะว่าทำให้ผู้ที่ได้เปรียบและผู้เสียเปรียบจะได้ยอมรับความจริงบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องให้ความสำคัญกับความพยายาม เริ่มกันเลยนะคะ
โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฝันไกลไปไม่ถึง โลกยุคปัจจุบันที่การแข่งขันเข้มข้นมากนั้น ผู้คนต่างก็ต้องการตัวช่วยที่จะมาสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิต และตัวช่วยที่ว่านั้นก็คือ เทคนิคสร้างฝันและกำลังใจ ที่จะสร้างพลังให้กับคนเพื่อที่จะทุ่มเทให้กับงานหรือสิ่งที่จะต้องทำ และด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนี้เอง จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อ คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่หนักหนาไปได้ไม่ว่าคุณจะเสียเปรียบหรือด้อยกว่าแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณปฏิบัติตามแนวทางและเทคนิคต่างๆที่โค้ชแนะนำ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ โค้ชเหล่านั้นต่างก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว จากการใช้เทคนิคเหล่านั้น นี่คือแนวความคิดที่มีแพร่หลายมากมาย หนังสือถูกตีพิมพ์ออกมาจำนวนมาก หลายเล่มเป็นหนังสือขายดี บางเล่มกลายเป็นหนังสือคลาสสิกที่ขายดีต่อเนื่องกันมาหลายสิบปี ผมเองไม่รู้ว่าคนที่อ่านสามารถนำแนวคิดและหลักการมาใช้และประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมเองคิดว่ามันคงช่วยให้เขาทำได้ดีขึ้น แต่จะเท่ากับที่เขาฝันหรือเปล่านั้น ผมคิดว่าส่วนใหญ่คงจะไม่ ผมคิดว่าความสำเร็จจริงๆจะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าคุณมีแต่ความฝัน และมีเทคนิคที่จะทำให้คุณดีหรือเก่งขึ้น แต่มันอาจจะไม่พอ ผมคิดว่าคนจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นั้น เขาจำเป็นที่จะต้องมีปัจจัยแห่งความสำเร็จที่บ่อยครั้งมันสร้างไม่ไหว มันต้องติดตัวมาตั้งแต่เกิด ปัจจัยแห่งความสำเร็จ โดยทั่วไปแล้วปัจจัยแห่งความสำเร็จหรือจะพูดให้ถูกต้องก็คือ ปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จ ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั้นก็คือ รูปร่าง หน้าตา และสมอง โดยรูปร่างส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของความสูงใหญ่ที่จะช่วยทำให้เจ้าตัวมีโอกาสใช้ในงานอาชีพ และกิจกรรมสารพัดอย่างที่ความสูงทำให้ได้เปรียบ ตัวอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของกีฬา อย่างไรก็ตามความสูงยังทำให้ได้เปรียบในงานอื่นมากมาย รวมถึงงานแสดงและการบริหารคนในทุกวงการ ดังนั้นคนที่เกิดมาสูงใหญ่ก็ต้องถือว่าได้เปรียบ เช่นเดียวกัน หน้าตาที่สวยหรือหล่อเหลา ผิวพรรณที่ดี ความมีเสน่ห์จากการยิ้มและสายตารวมทั้งเสียงที่ไพเราะ สิ่งเหล่านี้ก็คล้ายๆกับรูปร่างที่จะทำให้ได้เปรียบ โดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวกับการแสดงต่างๆ ซึ่งรวมถึงการร้องเพลง แสดงภาพยนตร์ ถ่ายโฆษณาและงานอื่นๆอีกหลายอย่าง อย่างไรก็ตาม ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีความสวยงาม ก้าวหน้าขึ้นมากนั้น ข้อได้เปรียบส่วนนี้ก็อาจจะลดลงไปบ้าง ในด้านของสมองและจิตใจนั้น คนที่เกิดมามี ไอ คิว สูง ก็ต้องถือว่าได้เปรียบมากและน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มาก เหตุผลก็เพราะในกิจกรรมหรืองานอาชีพจำนวนมากนั้น ต่างก็อาศัยคนที่มีความรู้สูงในการทำงาน อย่างไรก็ตาม ไอ คิว เองนั้นมักจะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น เพราะงานส่วนใหญ่ที่ต้องอาศัย ไอ คิว มากๆนั้น มักเป็นงานทางเทคนิคหรือเป็นงานที่เป็นวิชาชีพ ที่มักจะสัมผัสกับคนจำนวนไม่มาก และความสำเร็จของงานเองนั้น ก็มักจะไม่โดดเด่นเกินกว่าคนอื่นที่อยู่ในวิชาชีพเดียวกันมากนัก ผลก็คือ ผลตอบแทนที่จะได้รับจากความสำเร็จจะสูงแต่ไม่สูงมากเหมือนในแวดวงอื่น ตัวอย่างของอาชีพก็เช่น นักวิจัย แพทย์ วิศวกร นักการเงิน และวิเคราะห์หลักทรัพย์เป็นต้น อย่างไรก็ตาม การมี ไอ คิว ที่สูงพอสมควรและเหนือกว่าค่าเฉลี่ย เช่น ไอ คิว หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนั้น ผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการที่จะทำให้ได้เปรียบในการนำไปสู่ความสำเร็จ เพราะนี่คือคนที่จะมีความสามารถในการศึกษาเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงมากได้ นอกจาก ไอ คิว แล้ว ผมคิดว่า อี คิว หรือความสามารถทางอารมณ์ ก็มีส่วนสำคัญในความสำเร็จ เพราะ อี คิว ที่ดีนั้นจะช่วยให้สามารถดีลกับคนต่างๆได้ดี และนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญในงานที่เกี่ยวกับคนมากๆ เช่นการบริหารคนเป็นต้น ใกล้เคียงกับเรื่องของ อี คิว ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นปัจจัยสำคัญมากถ้าจะประสบความสำเร็จมากๆ โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันที่คนต่างก็มักจะตามทันกันหมด คนที่จะโดดเด่นจริงๆ ก็คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง สุดท้ายที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมองก็คือ เรื่องของ gift หรือความเชี่ยวชาญพิเศษ หรือมีพรสวรรค์ที่คนบางคนอาจจะมีติดตัวมา ซึ่งจะทำให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นได้มาก แน่นอนที่ว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่คนที่มีพรสวรรค์นั้น เขาสามารถทำมันได้ดีกว่าคนอื่นด้วยความพยายามเท่ากัน และถ้าเขาฝึกฝนต่ออย่างเต็มที่ โอกาสที่เขาจะเป็นเลิศก็จะมีมากกว่าคนอื่น สุดท้ายของปัจจัยในความสำเร็จที่ติดตัวมานั้น ยังอยู่ที่ background หรือภูมิหลังของครอบครัวด้วย โดยเฉพาะในสังคมไทยที่คนยังยึดติดกับเรื่องของระดับชั้นทางสังคมอยู่มากนั้น การที่คุณจะประสบความสำเร็จสูงมากได้ บางทีก็ขึ้นอยู่กับว่า พ่อแม่หรือครอบครัวมีฐานะอย่างไรในสังคม ถ้าคุณเกิดในครอบครัวที่เป็น elite หรือชนชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเมืองการปกครองหรือเป็นนักธุรกิจใหญ่ คุณก็ได้เปรียบคนอื่นอยู่มาก ในการที่จะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ปัจจัยข้อนี้คงจะค่อยๆลดระดับความสำคัญลงในสังคมที่น่าจะก้าวหน้าขึ้นในอนาคต การมีปัจจัยความสำเร็จที่ติดตัวมานั้น จะไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้มาก หากเราไม่รู้ว่างานอะไรจะต้องอาศัยปัจจัยข้อไหน ถ้าคุณมีรูปร่างหน้าตาที่ดีมาก แต่ไปทำงานวิจัย แบบนี้ก็อาจจะไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จอะไรมากนัก แต่ถ้าไปเป็นดาราคุณอาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ ลองมาดูว่างานอะไรต้องการปัจจัยความสำเร็จด้านไหนบ้าง ถ้าคุณทำงานเป็นพนักงานกินเงินเดือนและหวังว่าจะก้าวหน้าเติบโตกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรเอกชน หรือบริษัทขนาดใหญ่ สิ่งที่ต้องการก็คืออย่างน้อยคุณควรจะต้องมี ไอ คิว สูงพอประมาณ เริ่มจากการทำงานทางด้านเทคนิคที่ใช้วิชาชีพ คุณจะต้องมี อี คิว ที่ดี เพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย มีความคิดสร้างสรรค์บ้างเพื่อให้เห็นถึงความโดดเด่น มีรูปร่างที่สูงใหญ่ที่จะทำให้ได้รับการยอมรับว่าเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ typical หรือปกติ แน่นอนคนบางคนก็อาจจะมีปัจจัยอื่นหรือขาดปัจจัยบางอย่างที่กล่าวถึง แต่ก็ประสบความสำเร็จได้ พวกเขาอาจจะเป็นข้อยกเว้น ถ้าเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ การที่จะประสบความสำเร็จสูงนั้น ปัจจัยที่เกี่ยวกับการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนก็น่าจะช่วยได้มาก อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งมากนักทั้งทางด้านเทคนิคและการเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อน และบางทีคุณอาจจะไม่ต้องการความคิดสร้างสรรค์อะไรเลย สิ่งที่ต้องการกว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของเจ้านาย และการมีพื้นฐานทางครอบครัวที่ดีก็เป็นได้ ถ้าคุณทำงานที่เป็นเรื่องของการเป็นมืออาชีพ เช่น เป็นหมอ เป็นวิศวกร นักบัญชี หรือนักการเงิน การมี ไอ คิว ที่ดีน่าจะเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญต่อความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ปัจจัยอย่างอื่นเช่น เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คุณแตกต่าง ซึ่งอาจจะทำให้คุณโดดเด่นและประสบความสำเร็จได้สูง ผมไม่มีหน้ากระดาษพอที่จะอธิบายถึงงานหรืออาชีพต่างๆ อีกมากมายที่ต้องการปัจจัยความสำเร็จที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะสรุปก็คือ เราต้องวิเคราะห์ว่าเรามีปัจจัยอะไรติดตัวบ้าง และเราจะใช้มันในการทำงานหรืออาชีพอะไรที่มันเหมาะสม เพราะว่าถ้าเราไม่วิเคราะห์เราก็อาจจะเลือกทำในสิ่งที่เราเสียเปรียบ หรือไม่ได้เปรียบอะไรเลย ซึ่งการทำแบบนั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ยาก อย่าใช้พลังใจทำในสิ่งที่เราไม่ควรทำ เพราะนั่นอาจจะกลายเป็นดันทุรังที่ไม่ช่วยอะไรเราเลย สุดท้ายมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราฝันไกลแต่ไปไม่ถึง โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ฝันไกลไปไม่ถึง ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า